เมื่อพระเตมีราชกุมารได้สดับถ้อยคำแห่งสารถีก็จึงตรัสว่าสมเด็จพระชนกชนนีตลอดทั้งประชาชนได้สละเราเสียเราเป็นผู้ไม่มีเคหสถานแล้ว สมเด็จพระชนกชนนีก็ทรงอนุญาตให้เราแล้วเพราะฉะนั้นเราจะบรรพชาอยู่ในป่าแต่คนเดียว และไม่เกี่ยวข้องถึงกามารมณ์สิ่งใดเลยความปรารถนาผลของบุคคลผู้ทำความเพียรโดยไม่รีบร้อนย่อมสำเร็จเป็นแน่นอน เราก็เป็นผู้สำเร็จความประสงค์แล้วดูก่อนนายสารถีเธอจงรู้เถิดว่าความต้องการของผู้ค่อยทำความเพียรย่อมสำเร็จโดยแท้จงดูเรานี่แหละเป็นตัวอย่างผู้ที่ออกบวชแล้วย่อมไม่มีภัยอันตรายนายสารถีจึงกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้มีพระวาจาอันสละสลวยเหตุใดพระองค์จึงไม่ตรัสจำนันจาในสำนักพระราชมารดาบิดาในเมืองก่อนเล่าเพราะว่าเราต้องการจะให้เห็นว่าเราเป็นคนง่อยเปลี้ยใบ้หนวกความจริงเราไม่ใช่คนง่อยเปลี้ยใบ้หนวกเพราะไม่มีเครื่องติดต่อร่างกาย เราไม่ใช่คนหูหนวกเพราะไม่มีช่องหูเราไม่ใช่คนใบ้เพราะไม่มีลิ้น เพราะเราละลึกชาติหนหลังได้ว่าเมื่อก่อนเราได้ครองราชสมบัติและไปเกิดในเมืองนรกคือเราได้ราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสีนี้เพียง20 ปีแต่มาเกิดในนรกถึง 80,000 ปีเรากลัวจะได้เสวยราชสมบัติในเมืองนี้อีกจึงตั้งใจจะไม่เจรจาในสำนักพระราชมารดาบิดาในเวลาที่พระราชบิดาได้ทรงอุ้มเราอยู่คราวหนึ่งพระองค์ได้ทรงตรัสสั่งให้ลงโทษแก่โจร5 คนว่าจงขังโจรจงเฆี่ยนโจรจงแทงโจรด้วยหอกและสาดน้ำแสบที่ปากแผลอีกคนหนึ่งจงเอาไปเสียบเหลาเสียทั้งเป็น เมื่อเราได้ฟังพระวาจาอันร้ายกาจนี้เราจึงกลัวต่อราชสมบัติเราไม่เป็นใบ้ก็ทำคนเป็นคนเป็นใบ้ถ้าเป็นคนง่อยเปลี้ยเสียขาก็ทำเป็นคนง่อยเปลี้ยเสียขาเกลือกกลั้วบนคูถมูตรของตน เราคิดว่าชีวิตของเราเป็นของเล็กน้อยถ้าเป็นของที่ประกอบด้วยทุกข์ไม่ควรทำบาปกรรมอันใดอันหนึ่งใครเล่าจะควรแก่กรรมทำเวรเพราะอาศัยชีวิตเพียงเล็กน้อยโดยไม่มีปัญญา โดยไม่ไล่เห็นธรรมดูก่อนนายสารถีความปรารถนาผลย่อมสำเร็จแก่บุคคลผู้ไม่รีบด่วน เราก็สำเร็จผลที่ปรารถนาแล้วความปรารถนาอันชอบธรรมย่อมสำเร็จแก่ผู้ไม่รีบด่วน ภัยย่อมไม่มีแก่ผู้ออกบวชแล้ว เมื่อนายสารถีได้ฟังดังนั้นจึงคิดว่าพระราชกุมารนี้ได้ทรงสละสิริราชสมบัติเสียประหนึ่งว่าซากศพได้ทรงตั้งพระราชหฤทัยมั่นคงที่จะทรงบรรพชาส่วนตัวเราจะต้องการอะไรที่จะอยู่ต่อไปในฆราวาสมีความสุขเพียงเล็กน้อยจำเราจะต้องออกบวชตามพระองค์ครั้นคิดดังนี้จึงกราบทูลว่าข้าแต่องค์พระราชโอรสถึงข้าพระองค์ก็จะบวชตามพระองค์จงโปรดให้ข้าพระองค์บวชอยู่กับพระองค์ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า เมื่อพระเตมียราชกุมารได้ทรงสดับถ้อยคำอันนายสารถีดังอย่างนี้แล้วจึงทรงดำริว่า ถ้าเราจะให้นายสารถีบวชในเวลานี้สมเด็จพระชนีของเราก็จักไม่ได้เสด็จมาในที่นี้ อีกประการหนึ่งความเสื่อมเสียก็จะเกิดมีแก่สมเด็จพระชนกชนีของเราถึงม้ารถกับเครื่องอลงกฎที่ติดมาจากเสียหายไปเปล่าความครหาจะเกิดมีกับเราว่าพระราชกุมารเห็นจะเป็นยักษ์กินนายสารถีเสียแล้วด้วยเหตุนี้ควรจะป้องกันความครหาและถวายโอกาสให้สมเด็จพระชนกนาถราชชนี มีศรีสวัสดีความเจริญทั้งการทรงพระราชดำริอย่างนี้แล้วจึงทรงมอบม้าและรถกับอลงกฎเครื่องทรงให้แก่นายสารถีว่าดูก่อนนายสารถีท่านมีหนี้สินติดตัวมากคือม้าและรถกับเครื่องอลงกฎนี้ ผู้มีหนี้จะหนีออกมาบรรพชานั้นไม่ชอบ ท่านจงเปลื้องหนี้เสียเถิดคือนำสิ่งเหล่านี้กลับไปเสียก่อนและจึงย้อนกลับมาบรรพชาต่อภายหลังนั่นแหละจึงเป็นการดี เมื่อนายสารถีได้ฟังดังนี้จึงคิดว่าถ้าเรากลับไปสู่พระนครแล้วพระราชกุมารก็จะเสด็จไปในที่อื่นเสียเมื่อเราจะนำเสด็จพระราชบิดามาในที่นี้แล้วจะไม่ทันพระราชกุมาร เราก็จะได้รับอาชญากรอันหนักเพราะฉะนั้นควรถือสัจวาจาของพระราชกุมารก่อนและจึงด่วนกลับไปท่านคิดอย่างนี้แล้วจึงกลับทูลว่าข้าพระบาทจะทำตามพระราชดำริของพระองค์แต่ขอพระองค์จงทำตามถ้อยคำของข้าพระบาทด้วยคือขอพระองค์จงเสด็จอยู่ในที่นี้จนกว่าสมเด็จพระชนกชนีจะพบเห็นจึงจะเป็นการดีไม่มีภัยแก่ข้าพระบาทพระเตมียราชกุมารจึงตรัสตอบว่าดูก่อนนายสารถีเราจะทำตามถ้อยคำของท่าน เพราะตัวเราก็อยากเห็นสมเด็จพระชนกชนีต่อท่านจงกลับไปทูลแก่สมเด็จพระชนกชนีและพระประยุรญาติของเราเถิดพระตรัสดังนี้จึงน้อมพระกายอันเป็นเหมือนกับต้นกล้วยทองลงพบพาราณสีนครพระนมกรถวายบังคมแก่สมเด็จพระชนกชนีและประทานข้าวของแก่นายสาถีพระนายสาถีได้กราบเทพบาทแห่งพระราชกุมารและทำประทักษิณเวียนรอบพระราชกุมาร3 รอบตามระบบประเพณีและขึ้นสู่รถบ่ายหน้ากลับพาราณสีนคร เมื่อสมเด็จพระชินวรศาสดาจะทรงประกาศความดังนี้แจ้งชัดจึงตรัสพระคาถาว่าตัสสะปาเดทเหตวานะแปลว่านายสาถีจับพระบาททั้งสองแห่งพระเตมียราชกุมารขึ้นวางไว้เหนือเกล้าและกระทำประทักษิณตามระบินโบราณเสด็จขึ้นรถกลับสู่ประตูราชฐานในการนั้นสมเด็จพระอัครมเหสีจันทาเทวีกำลังเปิดพระแกลแลไปทางที่นายสารถีกลับมาเพื่อประสงค์จะทรงทราบว่าพระราชโอรสเป็นอย่างไรแต่พอได้เข้าไปได้เห็นนายสารถีกลับมาแต่ผู้เดียวก็มีพระหฤทัยอันเหี่ยวแห้งแทบจะทำลายพระชนชีพ พระนางเจ้าได้ทรงทำการแสงโสภีอยู่ที่นั้นด้วยเข้าพระทัยว่านายสารถีนี้ได้ฟังโอรสของเราเสียแล้วโอรสของเราอนนาสารถีนี้ถมไว้ด้วยดินเสียแล้วต่อไปข้าศึกทั้งหลายก็จะมีแต่ความดีใจ เมื่อพระนางทรงดำริอย่างนี้ก็พอดีนายสารถีถึงที่เฝ้าพระนางเจ้าจึงตรัสถามว่าโอรสของเราเป็นอย่างไรโอรสของเราเจ้าฝังเสียแล้วหรือโอรสของเราเป็นคนง่อยเปลี้ยใบ้หนวกแน่แล้วหรือ นายสารถีจึงกราบทูลสนองพระราชสนีว่าข้าแต่พระแม่เจ้าพระอาญาไม่พ้นเกล้า ข้าพระพุทธเจ้าจะกราบทูลตามที่ได้ยินได้เห็นจากสำนักพระราชโอรส ถวายแก่พระองค์ให้ทรงทราบพระนางจึงตรัสว่าดูก่อนนายสารถีเราจะไม่ถือเจ้าอย่างใดเลยเจ้าจงชี้แจงแก่เราไปตามที่ได้ยินได้เห็นมาเถิดลำดับนั้นนายสารถีจึงกราบทูลว่าข้าแต่พระอัครมเหสีพระราชโอรสของพระองค์นั้นเป็นคนง่อยเปลี้ยใบ้หนวกหามิได้มีพระวาจาอันสละสลวยแท้แต่พระองค์ไม่ทรงประสงค์ซึ่งราชสมบัติจึงแกล้งทำเป็นคนง่อยเปลี้ยใบ้หนวกด้วยเหตุที่พระองค์ทรงระลึกชาติหนหลังว่าเมื่อก่อนพระองค์ทรงเสวยราชสมบัติอยู่ในเมืองนี้ได้ถึง20 ปีเป็นกำหนดและไปหมกบ้าอยู่ในเมืองนรก 80,000 ปีเป็นประมาณพระองค์จึงทรงมนสิการว่าขออย่าคนทั้งหลายอภิเษกเราให้เสวยราชสมบัติอยู่ในเมืองนี้เลยเพราะเหตุนี้พระองค์จึงไม่ตัดจำนันจาในสำนักพระราชบิดามารดา